สวัสดีค่ะปรางชามาบงยงนะคะ วันนี้นะคะ Siamrath X Community พาทุกคนมาที่ชุมชนใหม่แล้วค่ะ วันนี้นะคะปรางอยู่ที่ชุมชนวัดวิมุตยารามค่ะ วันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญนะคะ พี่ๆประธานชุมชนและเลขาประธานชุมชนค่ะ จะมาเล่าให้ฟังว่าชุมชนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ในวัดอะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่คนมานิยมสักการะบูชากันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอให้พี่ๆแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางอภัยใจกุศลเลขาประธานชุมชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมอัตธินันท์อรุณเนตรประธานชุมชนครับ
โอเคงั้นหนูอาจจะขอขอเรียกชื่อชื่อชื่อ
พี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มค่ะ
พี่ป๊อป
พี่จิ๋มกับพี่ป๊อปโอเคหนูมาปรางนะคะ
ค่ะ
โอเคเข้าเรื่องกันเลย หลายหลาย อี พี ที่ผ่านมาก็ขอบคุณทุก feedback นะคะ ที่เข้ามาดูเรา ส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นวัดเนาะในในชุมชนบางพลัด
ค่ะ
วันนี้ก็มาถึงตาวัดวิมุตติแล้ว ขอถามก่อนเลยค่ะทำไมพวกพี่ๆถึงได้เป็นประธานชุมชนของ
คือชุมชนก็อยากได้ความช่วยเหลือ
ค่ะค่ะ
นะคะว่าลูกบ้านมีปัญหาหรือชุมชนมีปัญหาอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปขอความช่วยเหลือ
ค่ะ
ว่าชุมชนเราลูกบ้านต้องการอย่างนี้ จะต้องเป็นอย่างนี้จะต้องทำอย่างนี้แล้วเราก็เข้าประชุม
ค่ะ
เข้าประชุมเราก็เข้าไปปรึกษากับทางเขต
ค่ะ
ว่าทางประชุมชนเรามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นี่ก็ไปเข้าไปแก้ไขกัน
แล้วมีกี่หลังคาเรือนคะที่นี่
ที่นี่นะคะร้อย
ร้อยสิบเอ็ดหลังคา
ร้อยสิบเอ็ดหลังคาเรือนค่ะ
แล้วกฎระเบียบในการดูแลชุมชนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดูแลกันแล้วก็มีปัญหาก็เข้ามาปรึกษากัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างไฟเสียอะไรเงี้ย ก็แจ้งกัน
ค่ะ
ทางเราก็ประสานงานที่จะมาทำให้
แล้วจุดเด่นของที่ชุมชนวัดวิมุตตินี่คืออะไรคะ
จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะมีโบสถ์นะคะ
ค่ะค่ะ
โบสถ์โบสถ์ใหม่สองชั้น อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
แล้วข้างในพระอุโบสถก็จะมี พระพุทธชินราช
ค่ะ
แล้วก็ที่โบสถ์เก่าเป็นวิหาร
ค่ะ
ก็จะมีพระเก่ารุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง
จะสังเกตได้ว่าแถวเนี้ย แต่ละวัดคือแบบว่าเด็ดมากๆสำหรับคนที่ชอบตระเวนไหว้พระอย่างอย่างหนูนี่ไปหลายชุมชนแล้วก็ เด็ดทุกที่เลย แล้วขอโทษนะคะของดีนี่ได้ทุกที่สายมูเตลูหรือสายพระเครื่องนี่ต้องติดตามนะจริงๆเลิศมาก
แล้วก็มี
ค่ะ
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้าอ่า
ที่ท่าน
ก็สมัยรัชกาลที่ห้า
เสด็จ ลงเรือ แล้ว
อ๋อ
และ
ผ่านแล้วแวะ
พาช้างขึ้นมาพักไว้ที่นี่ครับ
จริงเหรอช้างเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยก็เป็นที่มีรูปปั้นที่อยู่ข้างล่างครับ
ใช่
มีอนุสรณ์
หลวงพ่อ
เมื่อกี้มาหนูชี้ไหว้ก่อนเลย <laughs> สวดเรียบร้อย
ก่อนวัดนี้ไม่ได้ชื่อวัดวิมุตติยารามเป็นชื่อวัดละมุด
ค่ะ วัดละมุด
ครับ
มันมันเหตุเกิดจากอะไรคะทำไมต้องวัดละมุด
สมัยก่อนนี้มันมีละมุดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มีละมุดสีดาใหญ่อยู่ที่วัดนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านก็เรียกกันติดปากก็วัดละมุดวัดละมุด ก็เลยแล้วพอมา
อืม
สงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
มันจะมีวัดละมุด
ค่ะ
วัดละมุดมอน แล้วก็วัดเลี่ยมโพธิ์ทอง
ค่ะ
มีสามวัด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้โดนระเบิด เพราะเรามีจุดยุทธศาสตร์ก็คือทางรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะตัดการลำเลียง
อื
ก็มา
ม
โดนระเบิด ทีนี้วัดละมุด แล้ววัดละมุดมอนกับวัดเลี่ยมโพธิ์ทอง
ค่ะ
ก็โดนระเบิดพัง
ค่ะ
แล้วก็เหลือวัดวิมุตติ วัดวิมุตตินี่ก็ เอ่อจะเป็นอุปชาเขียน
ค่ะ
แต่ก่อนท่านเป็นอุปชาเขียน ท่านก็ ว่า เราจะมารวมเป็นวัดเดียว ก็คือวัดละมุดมอนกับวัดละมุด ไทยนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นเป็นวัดละมุดไทยอันเดียว วัดเลี่ยมโพธิ์ทองก็ให้เป็นวัดล้าง
มีมีไฮไลท์เด็ดค่ะก็นี่คือครูมวยใช่ไหมคะพี่ต๊อบ
ใช่ ใช่ครับ
ช่วยเล่าให้พวกหนูฟังหน่อยค่ะ
เออ อันนี้คือครูเท่านะครับครูชนะทับแก้ว เป็นคนที่สร้างเขาทรายกาแล็กซี่ได้แชมป์โลกอะครับ
ค่ะ
ก่อน
ค่ะ
ท่านเสีย ท่านได้มาอยู่ที่วัดวิมุตติและ
ค่ะ
ป้าติ๋วคอมพิวเตอร์เป็นคนดูแลท่าน ซึ่งหลวงพ่อวัดวิมุตติให้การช่วยเหลือให้ที่อยู่ให้
ค่ะ
ให้ท่านได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนแกได้เสีย แล้วก็เลยสร้างรูปปั้น
อันนี้ ค่ะให้เสียนานยังเหรอคะ
นานแล้ว
นานมากแล้วครับผมก็จำไม่ได้เลยนานแล้ว
อ๋อ ค่ะ นี่ พี่ๆพาเดินมาถึงโบสถ์เก่านะคะก็คุยไปคุยมาโบสถ์นี้โดน ไฟไหม้ตอนแรกก็ไม่รู้ก็นึกว่าภาพแบบร่อน ฝากพอมาดูจริงๆตรงนี้โดนไฟไหม้ค่ะทีนี้อยากฝากอะไรคะ
อยากฝากกันตอนนี้นะคะคือเจ้าวาดวัดวิมุตยารามคือพระครูวิมุตติธรรมพรจะบูรณะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือ อยากจะให้ขอความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลือนะคะ
จะมีกฐินนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะมาบูรณะเนี่ยค่ะโบสถ์นี้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อืมค่ะก็ ช่วยๆกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูคุณครูแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะชื่อครูฝนนะคะ
ค่ะ
อ่าอยู่สพด อ่าวัดวิมุตยารามค่ะ
นี่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช่ไหมย่อย่อมาจาก
ใช่ค่ะ ค่ะศูนย์พัฒนาศูนย์
ค่ะ ที่นี่มีเด็กกี่คนคะคุณครู
ตอนนี้มีห้าสิบคนค่ะมีผู้ชายยี่สิบห้าคนผู้หญิงยี่สิบห้าคนแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงเด็กห้าคนค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้คุยกับพี่ประธานชุมชนค่ะเขาบอกว่าที่นี่คิดเลย
ค่ะ เอ่อถ้ามาค่ะวันละยี่สิบบาท
อ๋อค่ะ
ก็เก็บเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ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 
ของวัดนะคะก็จะเป็นพวกค่าเครื่องอุปกรณ์อะไรของทำความสะอาดหรือว่า
ค่ะ อืมค่ะค่ะเด็กน้องมาหวัดดีน่ารักอ่ะ
เอาเด็ก
<laughs> ค่ะแล้วเป็นไงคะเด็กๆเป็นไงว่านอนสอนง่ายไหมคุณครู
ว่านอนสอนง่ายแต่ว่าช่วงนี้คือมันเป็นหน้าฝนนะคะมันมีโรคระบาดเยอะเอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วปิดเป็นหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าเป็นเด็กเป็นโรคมือเท้าปากกันเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมีเขาปักตุ
ใช่ค่ะตอนแรกเป็นคนเดียวแล้วคราวนี้เหมือนว่าลามก็เลย
ค่ะ ค่ะ ลามไปหมดเลย
สั่งปิดเป็นสิบห้าคน ก็เลยต้องปิดไป อันนี้เริ่มมาก็เลยมาน้อยเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองกลัวปิด
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะเป็นเด็กๆก็ที่มาที่ศูนย์เนี่ยก็จะเป็นเด็กๆในละแวกชุมชนพ่อแม่ทำงานการไฟฟ้าทำสวนทำก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็มาฝากน้องๆไว้ที่นี่เปิดถึงกี่โมงคะ
มาฝากไว้ อ่าโรงเรียนเปิดเจ็ดโมงอ่าแล้วก็เลิกสี่โมงครึ่ง
ค่ะ อืมก็จะมารับเด็กๆกลับบ้านไป
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากฝากคนดูไหมคะคุณครู
ค่ะ ค่ะถ้ายังไงถ้ามีพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนสนใจน้องที่เข้าเกณฑ์ตั้งแต่อายุสองขวบนะคะถึงสี่ขวบเอามาฝากเลี้ยงที่ศูนย์ศูนย์เด็กวัดวิมุตได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณครูขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อยากจะฝากอะไร คุณผู้ชมนะคะแล้วก็ เราเป็นสื่อเนาะสยามรัฐ ก็ขอบคุณพี่สองคนมากเลยอยากจะฝากอะไรให้กับคนบนโซเชียลได้ดูคะ
เอ่ออยากเอ่อ
ไม่มาที่นี่ฝากเลยค่ะ
ลองเข้ามานะคะคนที่อยู่ไกลๆเข้ามาไหว้พระพุทธชินราช
ค่ะ ค่ะ
ไหว้พระโออะไรนะในโบสถ์เก่า
ค่ะค่ะ
นะคะที่หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วถ้าอยากได้
ค่ะ
ลาภเลขเด็ดก็มาหาเจ้าแม่ทัศนี
ก็มี
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
เจ้าแม่ทัศนีเขาชอบไก่ไก่
รอแล้วก็มีเสด็จพ่อรอห้า
อ๋อ
แล้วก็มีช้างแล้วก็มี รูปปั้นของ
พ่อรอห้า
เสด็จพ่อรอห้า
ค่ะค่ะ
ที่ท่านแวะมาพักช้างที่นี่
ค่ะบรรยากาศดีมากติดริมน้ำด้วยใครก็ได้นะคะที่สนใจที่จะมาที่ชุมชนวัดวิมุตนะคะเชิญได้เลยนะคะ
เป็นของขลัง เข้าของขลัง
มีของขลังเยอะมากค่ะ
โอ้โห
หลวงพ่อองค์ปัจจุบันของขลังเยอะมาก
หลวงพ่อปัจจุบันพระครูวิมุตติธรรมพร
ค่ะ อ่าที่เขาชอบมาเช่ากันเหรอคะ
ใช่ค่ะดังดังเรื่องเมตตาค่ะ
ค่ะ อ่าเมตตาเมตตามหานิยมอย่างเงี้ยป่ะคะหนูเข้าใจถูกว่า
ใช่ค่ะเมตตาใช่ค่ะ
<laughs> เห็นวัยรุ่นอย่างนี้หนูไปวัดไหนเขาก็ให้ของขลังหนูมานะแล้วหนูก็ชอบไหว้พระด้วยแล้วก็ลงชุมชนสำหรับ ทีมเรานี่ตรงจุดมากๆเลยก็สนุกสนานกันนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆที่มาให้ความรู้เรานะคะแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆพาไปเดินดูนู่นนี่นั่นพวกหนูสนใจมากเลยวันนี้สยามรัฐ X Community ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่า
Siamrath X Community ตอนต่อไป ยังคงอยู่กับเรื่องราวของวัดวิมุตตยารามเช่นเดิม พร้อมพาไปดูเรื่องหลอนที่เกิดขึ้น และเรื่องราวของเจ้าแม่ทัศนี จะหลอนและน่ากลัวขนาดไหน ต้องไปติดตามรับชมตอนต่อไป